เล่าเรื่องภูมิศาสตร์ สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับจะเป็นเนื้อหาง่ายๆ แต่เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างใหม่พอสมควรนะครับ ชื่อว่าภูมิสังคมใหม่ ภูมิสังคมใหม่นะครับ ก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมประเพณี วิถีชีวิตสิ่งแวดล้อม ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ ไปรับชมเนื้อหากันได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยมารู้จักคำว่าภูมิสังคมก่อน ภูมิสังคมนั้นหมายถึงความแตกต่างของแต่ละพื้นที่ ทั้งในด้านภูมิศาสตร์ สิ่งแวดล้อม ชีวภาพ วิถีชีวิต ประเพณี ขนบธรรมเนียม และวัฒนธรรม พูดง่ายเลยก็คือว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยเขามีวิถีชีวิต มีความเป็นอยู่ มีอาชีพต่างๆ ที่แตกต่างกัน นั่นแหละเลยเรียกว่าภูมิสังคมนะครับ แล้วคำว่าภูมิสังคมใหม่คืออะไร ไปดูกัน แล้วภูมิสังคมใหม่นี่มันคืออะไรกันล่ะ จำไว้เลยนะครับ ภูมิสังคมใหม่ก็คือ การเปลี่ยนไปจากเดิม ไม่ใช่แฟนเราเปลี่ยนไปมีคนใหม่ไม่ใช่นะ เป็นการเปลี่ยนไปจากเดิมก็คือจากพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่สีเขียว กลายเป็นพวกตึกราบ้านช่อง จากพื้นที่ที่เป็นตึกกลับกลายเป็นพื้นที่อื่นๆ นี่เรียกว่าภูมิสังคมใหม่นะครับ การเป็นอยู่ต่างๆ สิ่งแวดล้อมต่างๆ เปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ เรียกว่าภูมิสังคมใหม่แล้วสาเหตุหรือว่าปัจจัยที่ทำให้มันเปลี่ยนไปจากเดิมมีอะไรบ้าง นะครับ อันแรกเลยก็คือมนุษย์ อันที่สองเลยก็คือธรรมชาติ เริ่มจากมนุษย์กันก่อน การเพิ่มขึ้นของประชากรมนุษย์เพิ่มขึ้น ความต้องการที่อยู่การกินต่างๆเพิ่มขึ้น รวมถึงเรื่องของการก่อสร้างต่างๆนะครับ อาจจะทำให้พื้นที่แหล่งน้ำต่างๆมันไหล มันหมุนเวียนไปที่อื่นได้ แล้วภัยธรรมชาติทำให้เกิดภูมิสังคมใหม่ได้ไหม ได้นะครับ พวกสึนามิ ภูเขาไฟระเบิด หรือว่าแผ่นดินไหวก็ทำให้เกิดภูมิสังคมใหม่ได้เช่นเดียวกัน มาดูตัวอย่างนะครับ ว่าในประเทศไทยมีภูมิสังคมใหม่ที่ไหนกันบ้างนะครับ มีอันนี้ครับเอาตัวอย่างมาแค่อันเดียวนะ ก็คือหาดแสงจันทร์นะครับ มีการกัดเซาะชายฝั่งมันเกือบใกล้ถึงถนนเนาะ ถ้าใครเคยไปหาดแสงจันทร์ ก็เลยได้เอามีการเอาหินนะครับ มาวางเหมือนเส้นปะเลยนะครับ ยาวเลย ฉะนั้นเลยทำให้มีลักษณะเป็นเหมือนอ่าวในลักษณะนี้นะครับ ใครอยากดูรูปเพิ่มเติมไปดูในรูปในวิดีโอได้เลยนะ แล้วถ้าของต่างประเทศมีอะไรบ้าง ของต่างประเทศเนี่ยมี The Palms Island นะครับ หรือว่าหมู่เกาะต้นปาล์มเนาะ ทำอยู่ในอ่าวเปอร์เซีย อยู่ในเมืองดูไบนะครับ ของ ยู เอ อี หรือว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ เป็นเกาะเทียมนะ เกาะเทียมก็คือเป็นเกาะนั่นแหละที่มีการเอาดินไปถมนะครับ ให้มันเป็นเกาะที่มนุษย์สร้างขึ้นมา ในเกาะเหล่านี้หรูหรามากเลย มีโรงแรมระดับเจ็ดดาว มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย เกาะปาล์มนะครับ ซึ่ง ก็มีการพยายามสร้างเกาะอื่นอีก ไม่ว่าจะเป็นเกาะหมู่เกาะโลกอย่างเงี้ย ก็คือแบบจินตนาการว่าตรงนี้เป็นประเทศนั้นประเทศนี้นะครับ อยู่ในตรงนี้เหมือนกันในดูไบเหมือนกัน โอเคนะ ตัวนี้ เอ๊ะ ทำไมมันพิมพ์แปลกๆเนาะ โอเคครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ